แมตช์แรกเลยค่ะจุฬาก็ได้บาร์บี้มา
จุฬา ได้บาร์บี้มาแล้วหลังจากนั้นป๊ากับแม่ไม่ซื้ออะไรให้แล้ว
ซื้อให้ค่ะทุกแมตช์เลยค่ะ
อ๋อโอเค นะและอะไรที่ชอบที่สุดของรางวัลที่เคยได้มา
บาร์บี้ค่ะ
อ๋อบาร์บี้นี่คือเรียกได้ว่าก็เป็นแรงกระตุ้นนะ ของรางวัลชิ้นแรกในชัยชนะครั้งแรกก็ทำให้เราเกิดความแบบเกิด passion อะแรงบันดาลใจมุ่งมั่นสู้เรื่อยมา รายการใหญ่ที่สุดที่เคยได้แชมป์ที่เราประทับใจดีใจที่สุดคือรายการไหน
ชิงแชมป์โลกค่ะ
ที่เราเจอกันครั้งแรกใช่ไหมรายการนั้นที่ประเทศอะไรจำได้ไหม
ใช่ค่ะ อุซเบกิสถาน
อุซเบกิสถานตอนนั้นจำได้ไหมว่าคู่ชิงอ่ะ เราชิงกับใคร
รัสเซียค่ะ
รัสเซียคู่แข่งตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเขาเขาเก่งไหมฝีมือสูสีไหมหรือว่าเราชนะขาดเลย
ก็รู้สึกว่าก็เก่งค่ะเพราะว่า
อืมอืม
มีฝีมือ
อ่ามีฝีมืออ่ะ อย่างนี้เดี๋ยวจะชวนท่านผู้ชมย้อนไปดูภาพไปดูภาพแมตช์ชิงที่น้องเทนนิสนะครับเขาได้เหรียญทองมาตอนนั้นใครจำได้ที่ดูแมตช์โอลิมปิกแมตช์นั้นเนี่ยมันสูสีมากเราเคยเจอแบบว่าอารมณ์แบบเดียวกับตอนที่พี่เทนนิสได้เหรียญทองโอลิมปิกไหมแบบว่าโอ้โหมันสูสีมากแล้วก็ตูมเดียวเราได้มาเลย
น่าจะเป็นคู่แรกของชิงแชมป์โลกค่ะ
อืมอืมอืม
ตอนนั้นเตะกับอิหร่านค่ะ
อ่า
เหมือนตอนนั้น หนูนำอยู่ประมาณ ตอนนั้นหนูตามอยู่ค่ะประมาณสองสามแต้มได้ค่ะ
อ่า
แล้วทีนี้เหมือนหนูมาได้หัว ช่วงไม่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 กี่วิสุดท้ายค่ะ
อืมอืม
แล้วตอนนั้นก็แบบว่าหนูโลกมากค่ะแบบว่ากลัวมากแต่คือแบบคิดว่ามันต้องทำให้ได้ค่ะเพราะมันยังเป็นแบบคู่แรกมันเพิ่งคู่แรกเองหนูน่าจะแบบไม่แพ้ง่ายๆ
อ่า อืม อืม อ่า คือ เราไม่อยากรีบกลับบ้าน
ใช่
เราต้องชนะให้ได้
ใช่
การการเรียกการรวบรวมสติการควบคุมอารมณ์ในในแมตช์ที่มันแบบ สูสีกดดันขนาดเนี้ยเรามีเทคนิคเคล็ดลับยังไงโค้ชแนะนำยังไง
ก็พยายาม มีสติมีสมาธิให้มากที่สุดค่ะแบบว่า
อืมอืม
พยายามไม่กดดันตัวเองค่ะ
อืม คนดูเนี่ยเขาจะเห็นแต้มแบบ real time เลยว่าตอนนี้ใครนำใครตามใครนำใครตามใครนำใครตามนักกีฬาเห็นไหม
ก็เห็นค่ะแบบว่าแอบเหลือบมองนิดหน่อย
เขาก็ดู อ่าเหลือบมองแล้วแล้วสมมติว่าถ้าเกิดว่า เราเหลือบมองมาเห็นแล้วเรานำเราจะจะทำยังไงปรับเทคนิคการต่อสู้ยังไงปรับแทคติกยังไง
ก็ถ้าสมมตินำห่างก็แบบว่า
ประคองไปเรื่อย
ก็แบบว่าอาจจะทำแต้มแล้วก็อาจจะเล่นท่าอื่นบ้างที่ไม่ใช่ท่าที่ตัวเองถนัดอย่างเดียวค่ะ
ๆอืม อืม แล้วถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายตามตามตามแบบตามไม่ขาดเนี้ยกำลังบี้บี้กันอยู่อะ
ก็จะฟังโค้ชค่ะว่าจะต้องทำยังไงต่อแล้วก็อะไรแบบว่าไล่ให้แบบว่าแต้มแต้มนำค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะฟังโค้ชเป็นหลักค่ะว่าแบบต้องแก้เกมยังไง
อืม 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 แล้วแมตช์ที่ผิดหวังอ่าแมตช์ที่เราแพ้ที่เราไม่ไม่สมความตั้งใจ พอจบแล้วเนี่ยเรามีวิธีให้กำลังใจตัวเองยังไง
ก็กลับไปฝึกซ้อมค่ะแล้วก็
กินชาไข่มุก
ใช่ <laughs> กินชาไข่มุกย้อมใจแต่ว่ากลับไปฝึกซ้อมให้มากขึ้นค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้ว
แล้วก็มาถึงบรรยากาศในการเก็บตัวฝึกซ้อมทีมชาติบ้างตอนนี้เขาเรียกได้ว่าเราก็เป็นชุด บี เนาะ ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ บรรยากาศเป็นไงบ้างสนุกไหมโค้ชดุไหมเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างแล้วก็รุ่นพี่เป็นยังไงบ้างให้คำแนะนำยังไงบ้าง
อ่าข้างในสนุกมากเลยค่ะแต่ซ้อมก็เหนื่อยมากเหมือนกันค่ะ
อืม อืมซ้อมโปรแกรมซ้อมนี่ตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นนี่แบ่งเวลาเขาซ้อมเวลาไหนบ้าง
ซ้อมตอนนี้ซ้อมเช้าเย็นค่ะ
เช้ากับเย็นช่วงอ่ะแล้วเกิดว่าไม่ได้ซ้อมอ่างานอดิเรกที่เราชอบทำการรีแลกซ์การพักผ่อนเราทำอะไร
ค่ะ เล่นเกมค่ะ
เล่นเกมเหมือนเด็กทั่วๆไป
ใช่ค่ะ
อืมชอบเกมอะไรอ่ะ
เล่น อาร์ วี
นี่เกมกำลังฮิตเลยนะไม่แน่นะต่อไปถ้าเกิดว่าเบื่อเทควันโดแล้วอาจจะเป็นแบบนักกีฬา e-sport ก็ได้นะอ่าตอนนี้กำลังแบบนิยมด้วยนะครับ แล้วก็โค้ชแม็กโค้ชเชเป็นไงบ้างอ่าดุไหม
ดุดุดุค่ะ
ดุดุดุเลยนะสามดุนะท่านผู้ชมนะก็เป็นที่ทราบกันดีว่า
ดุค่ะ
กีฬาของประเทศเกาหลีเนี่ยเขาเขาเข้มงวดมากนะสไตล์ของโค้ชเช ที่ว่าดุนี่เขาดุยังไงเออ
ก็ถ้าทำดีนะก็ไม่ลงโทษค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าจะชอบคนที่ออกเสียงดัง
อ๋อแน่นอนว่าชาวเกาหลีต้องจริงจังนะ อย่างนี้เลยใช่ไหม <laughs> โอเคก็เนื่องจากว่าในแคมป์ทีมชาติเนี่ยเขาก็ไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไป เก็บภาพถ่ายทำนะไม่งั้นเราจะได้เห็นภาพกันแต่ว่าก็ลองจินตนาการดูว่าความเข้มงวดของโค้ชเชเนี่ยต้องเต็มร้อยครับถึงทำให้ทีมเทควันโดทีมชาติไทยเนี่ยประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ได้นะครับแล้วก็ จุดเด่นของเราในการในการเล่นเรามีจุดเด่นตรงไหนที่ทำให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้เอาชนะคู่ต่อสู้ทำคะแนนได้เยอะ
น่าจะเป็นที่ขาหน้าค่ะ
ยาว
ขาหน้ายาวแล้วก็แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะขาหน้ายาวแล้วก็แบบเตะหัวได้ง่ายค่ะแต่ว่า
ยาวอ่า อืม
หนูก็ขาดแบบพวกขาหลังไปบ้างค่ะแล้วก็
อืม
เป็นหนูมีจังหวะที่ช้าด้วยค่ะ
อืม
ไม่ได้เร็วเหมือนคนทั่วไป
ก็คือว่าความที่เราขายาวเนี่ยมันก็ได้เปรียบตรงที่ช่วงช่วงการเตะ
ใช่ค่ะ
เตะลำตัวก็ได้เตะหัวก็ได้แต่ว่าบางครั้งมันอาจจะแบบว่า ช้ากว่าเขาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เวลาเวลาทำคะแนนเทควันโดมีคะแนนยังไงถ้าเตะลำตัวได้คะแนน
สองแต้มค่ะ
สองแต้มเตะหัว
สามแต้มค่ะ
สามแต้มก็คือมีมีสองเป้านี้ที่ต้องต้องเตะ
ค่ะแล้วก็มีหมุนตัวสี่แต้มหมุนหัวห้าแต้มค่ะแล้วก็ต่อยหนึ่งแต้ม
หมุน อ๋อหมุนตัวนี่คือเหมือนเหมือนกับจระเข้ฟาดหางอย่างนั้นป่ะ
ใช่ค่ะ
อืม ต่อยได้ด้วย
ใช่ค่ะต่อยท้อง
อืม อืมอ่าแต่ส่วนใหญ่ว่าการต่อยก็จะเข้าไปต่อยลำบากหน่อยเพราะว่า คู่ต่อสู้ก็จะเตะสวนมา
ค่ะก็ต้องดูจังหวะดีๆ
อย่างนี้ใช่ไหม อืม ที่สุดของนักเทควันโดก็คือสายดำ
ค่ะ
ปีนี้ เพิ่งได้สายดำครั้งแรกด้วยในปีนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างได้สายดำแล้ว
รู้สึกเหมือนโตขึ้นอีกปีเลยค่ะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าใช้สายดำแดงมาตลอดเลย
อ๋อคือก่อนที่จะเป็นสายดำก็เป็นสายดำแดงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ธรรมดานะพอได้เป็นสายดำเราก็จะต้องไปเจอคู่ต่อสู้ที่เขาเขาเก่งเขาเคี่ยวขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมตอนนี้พอได้สายดำครั้งแรกแล้วไปแข่งที่เวียดนามเนี่ย คู่ต่อสู้ก็ เก่งๆทั้งนั้นเลยตื่นเต้นไหมตอนนั้นที่แบบเราไปในนามสายดำครั้งแรก
ก็ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าไม่ได้แข่งนานมากเลยค่ะ
อืมโควิดด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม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 
ก็กดดันนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็คิดว่าตัวเองทำได้ดีอยู่ค่ะ
อืม อืม นักเทควันโดเนี่ยก็คงจะเหมือนกีฬาหลายๆประเภทที่มีการปะทะการต่อสู้ก็จะมีปัญหาการบาดเจ็บของนักกีฬา ส่วนใหญ่นักกีฬาเทควันโดจะบาดเจ็บ ช่วงตรงไหนเออ
น่าจะช่วงเข่าค่ะ
แล้วเราเราตอนนี้เรามีปัญหาการบาดเจ็บอะไรไหมจากการเล่น
มีค่ะทั้งตัวเลยค่ะ
<laughs> เจ็บทั้งตัวจากการฝึกซ้อมจากการโดนเตะอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
เออแล้วก็ทางทีมแพทย์ทางนักวิทยาศาสตร์กีฬาเขาก็ดูแลเราเป็นอย่างดีใช่ไหมครับแล้วนักกีฬาที่เรา
ค่ะ
นักกีฬาที่เราชื่นชอบ ที่เป็นแบบอย่างของเราไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการเล่นการแข่งขันคนไทยก็ได้หรือคนต่างชาติก็ได้เราชอบใคร
ก็ชอบลีแดฮุนค่ะลีแดฮุน
ลีเดียฮุนคนเกาหลี
ใช่ค่ะ
เราเราชอบเขาตรงไหน
เหมือนขาหน้าดีค่ะแล้วก็เร็วแบบว่า
อืม
เตะเก่งมากเลยค่ะ
อืมลีเดียฮุนนี่คือผู้หญิงเนาะ
ผู้ชายค่ะ
เอาผู้ชายอ๋อขอโทษทีโหเราก็ไม่ค่อยที่จะปราดเปรื่องในวงการเทควันโดต่างชาติเท่าไหร่ลีเดียฮุนเป็นผู้ชายแล้วก็เขาเขาหล่อไหม
หล่อมากเลยค่ะ
แน่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของนักกีฬาเกาหลีนะครับคนไทยล่ะมีนักกีฬาไทยที่เราชื่นชอบมีใครบ้าง
<laughs> ก็คนแรกก็น่าจะเป็นโค้ชแม็กเลยค่ะ
อ่าโค้ชแม็กอ่าเขาอยู่คลุกคลีด้วยสนิทด้วย
ใช่
อืมพี่แม็กถ่ายทอดอะไรให้เราแล้วเราเอ่อจดจำแบบอย่างที่ดีของพี่แม็กตรงไหน
ก็ น่าจะเป็นเรื่องวินัยค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เรื่องเทคนิคต่างๆแบบว่าได้เทคนิคมาเยอะมากเลยค่ะกับโค้ชแม็ก
อืม อืมอืม อืมแล้วตอนนี้เราได้กลับไปที่ยิมของครูเข้มบ้างไหมทวีสินเทควันโด
กลับค่ะ
ไปในฐานะฮีโร่ของยิมเลยใช่ไหม เวลาเรามีมีน้องๆมีเด็กเยาวชนรุ่นหลังที่เขา
<laughs>
เข้ามาแสดงความยินดีมาชื่นชมเราเนี่ย เรา เคยให้คำแนะนำได้พูดคุยกับเด็กๆบ้างไหม
ก็มีบ้างค่ะ
เราบอกเขาว่ายังไง
ก็แบบว่าบางคนก็มาถามว่าแบบว่าข้างในซ้อมเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมแบบว่าทำยังไงถึงจะเก่งแบบนี้แบบว่า
อืม อืม
แบบก็ตั้งใจซ้อมแบบว่าน้องน้องทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืมหรือว่าแนะนำให้เขาต้องกินชาไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ นะนี่ก็เป็นมุมน่ารักน่ารักนะครับของ อีกหนึ่งนักกีฬาเยาวชนนะครับที่ ได้รับการคาดหวังนะครับว่าจะเป็น เอ่ออีกหนึ่งคลื่นลูกใหม่เป็นตัวแทนทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตนะครับที่เรียกได้ว่าเธอก็มีพัฒนาการที่ดีที่เรียกว่าต่อเนื่องที่สัมผัสได้เป็นรูปธรรมมาโดยตลอดนะครับแล้วก็คว้าแชมป์มาหลายรายการแล้วก็โตขึ้นเยอะด้วยนะครับจากการที่ได้พูดคุยกันในครั้งก่อนนะครับมาครั้งนี้น้องก็มีมีความกล้ามากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าผลจากการที่เราประสบความสำเร็จในหลายๆแข่งขันก็เรียกว่า ได้เหรียญมาแล้วก็คือคุยได้ว่างั้นเถอะนะฮะ แต่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาแต่ละคนแต่ละทีมเนี่ยก็ต้องมีคนสนับสนุนมีเบื้องหลังมีคนที่จะคอยช่วยเหลือหลายๆอย่างนะครับก็อยากจะให้น้องขนมจีบเนี่ยได้ ขอบคุณทุกคนเลยที่มีส่วนในการสนับสนุนความสำเร็จของเราแล้วก็ทีมชาติไทยของเราใช่ครับ
ก็อยากจะขอบคุณอาจารย์เข้มเลยค่ะที่คอยสั่งสอนหนูมาค่ะที่แบบว่าให้เทคนิคหนูในการแข่งขันทุกรายการแล้วก็แบบว่าคอยจี้ค่ะที่ <laughs> ให้ที่แบบว่าคอยจี้หนูในทุกๆการซ้อมแล้วก็ทำให้หนูแบบว่า แบบได้ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ค่ะก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
อืม
ขอบคุณป๊ากับแม่ค่ะที่แบบว่าคอย support มาตลอดค่ะแล้วก็แบบ คอยสนับสนุนในทุกๆเรื่องค่ะ ขอบคุณ ทุกๆคนเลยค่ะที่แบบว่าคอยให้กำลังใจหนูค่ะขอบคุณทางสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยค่ะที่คอยสนับสนุนแล้วก็ดูแลหนูเป็นอย่างดีค่ะขอบคุณทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นค่ะที่คอยส่งเสริมในทุกๆด้านของหนูเลยค่ะขอบคุณโรงเรียนปัณวิทย์แล้วก็คณะคุณครูแล้วก็เพื่อนๆทุกคนค่ะที่คอยช่วยเรื่องเรียนช่วยเรื่องการบ้านของหนูค่ะแล้วก็ช่วยในทุกๆเรื่องที่โรงเรียนเลยค่ะ
อ่ะ แม่ท่านผู้ชมครับ น้ำตาจะไหล <laughs> ก็รู้สึกอินไปด้วยแล้วก็ดีใจชื่นใจนะครับที่ เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ไม่เล็กแล้วตอนนี้สูงปรี๊ดเลยนะครับได้เรียกว่าประสบความสำเร็จในเส้นทางการเป็นนักกีฬาแล้วก็มีอนาคตที่สดใสนะครับรออยู่แต่ก็ต้อง ขอบคุณอีกเหมือนกันนะครับ ทุกการสนับสนุนที่มีให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ต้องขออวยพรนะให้น้องขนมจีบนะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ ฝึกซ้อมให้เต็มที่ตั้งใจทำผลงานให้ ประสบความสำเร็จเพื่อที่จะ สร้างความสุขสร้างรอยยิ้มสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแล้วก็ ประชาชนคนไทยทุกคนวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มหกรรมการแข่งขันกีฬาอันยิ่งใหญ่ของอาเซียน ซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด จากประเทศเวียดนาม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยถ่ายทอดสด ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ ร่วมเชียร์นักกีฬาไทยเป็นเจ้าเหรียญทอง
To the finish line. Tomorrow is so bright.